ตอนนี้ค่ะที่ร้าน Take Assist อะค่ะมีใช้แก้วรุ่นอะไรหรือว่ามีไซส์ไหนแบบไหนบ้างคะ
คือจริงๆอ่ะที่ร้านนะคะจะใช้สองไซส์มันจะเป็นไซส์แปดออนนะคะกับไซส์สิบสองออนคืออย่างไซส์ที่เห็นตอนนี้มันจะเป็นไซส์สิบสองออนค่ะ
ค่ะ
คือชอบแก้วของที่เนี่ยเพราะว่าแก้วมันแข็งอะค่ะมันเหมือนมันรู้สึกว่าแบบเหมือนรู้สึกว่าถ้าลูกค้าจับเขาก็คงจะรู้สึกได้เหมือนกันกับเราว่าแบบเฮ้ยมัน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 ไม่แบบยบเยียบแล้วมันจะแตกอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่นิ่มอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออก็เลยเลือกเลือกแก้วนี้แล้วก็
ค่ะ จับแล้วไม่ไม่นิ่ม ค่ะ
อ่าเป็นแก้วไซส์สองออนส่วนแก้วไซส์แปดออนนะคะจะเป็นแก้วที่อ่าบางทีอ่าอีกสาขาหนึ่งอะค่ะเป็นสาขาวังหลังจะมีลูกค้าที่สั่งเมนู dirty หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นแบบแก้วไซส์เล็กอะค่ะเราก็เลยเหมือนแบบมีแก้วไซส์แปดออนมาด้วยแต่ที่ถ้าเตรียมก็จะแล้วแต่ถ้าเกิดมีลูกค้าสั่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
แบบไซส์เล็กใช่ที่แบบเออเดลิเวอรี่อย่างเงี้ยเราก็ใส่แก้วแก้วแก้วไซส์แปดออนเพราะเราว่าแก้วอะมันถ้าอ่อนมากมันก็แบบ
dirty
มันจับแล้วมันยวบมันมันเออใช่มันมันเหมือนมันก็เราก็คิดว่าลูกค้าเขาคงอาจจะรู้สึกเหมือนเราว่าบางทีเวลาเราไปจับแก้วที่ไหนแล้วมันแบบมันยวบเกินอะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
จับแล้วมันยวบเนาะ ค่ะ ค่ะ
มันจะถือไปได้นานไหมวะอะไรอย่างเงี้ยอะประมาณนั้นก็เลยแบบเอออันนี้มันก็แบบเออมันถือได้ทั้งวันนะจริงๆแล้วแล้วมันก็แข็งแรงอะไรเงี้ยแบบ
อืม ค่ะ
อืม
โอเค